สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแกงถั่วขาวกันเถอะค่ะ แต่เป็นสไตล์ตุรกีนะคะ เอาไว้จิ้มกับ naan ขนมปัง naan ก่อนหน้านี้มีนาทำ naan ไปแล้วนะคะ ไปดูได้ที่ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะทำยังไง แล้ววันนี้ตามคำสัญญาค่ะ มาทำแกงกันเนาะ ทำง่ายๆค่ะ ไปทำกันเถอะ แซ่บๆ ไม่พูดมากแล้วปะ
เรามาทำแกงถั่วนะคะ ก่อนอื่น หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่หนึ่งหัว ทำแค่สามที่นะคะ หอมใหญ่หนึ่งหัว ซอยละเอียดเป็นเต๋าๆแบบนี้ค่ะ แสบตา หม้อเนี่ยนะคะ ตั้งไฟ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ แต่ว่ามีนาใส่น้ำมันมะกอก สองช้อนโต๊ะ แบบนี้ ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดให้หอม ใส่ลงไปเลย อ๋อเนี่ยค่ะ หอมหัวใหญ่เหลืองแล้ว มีนาจะใส่เนื้อลงไปนะคะ เป็นเนื้อแกะ แต่ว่าถ้าใครจะใส่เป็นเนื้อ เออบอกเลยนะ ถ้าใครไม่ใช่อิสลามนะคะ ใส่เป็นเนื้อหมูลงไปก็ได้นะ เนื้อไก่ได้เหมือนกัน ถ้าใครกินเจนะคะ ไม่ต้องใส่หัวหอม แล้วก็ไม่ต้องใส่เนื้อ ผัดนิดนึงค่ะ ผัดให้เนื้อเขาค่อนข้าง มีสีหน่อย สุกนิดๆ หลังจากนั้นเราจะใส่ถั่วขาวเนี่ยค่ะ เป็นถั่วขาวดิบนะ เอามาแช่น้ำแล้วหนึ่งคืน ใส่ไปประมาณ สามที่ใช่ไหม สามที่ก็สามอุ้งมือค่ะ อุ้งมือละจาน อย่างเงี้ย สอง สาม อามีนาเพิ่มอีกหน่อย เผื่อ เผื่อลูกชาย เอ่อ เผื่อเพื่อนลูกชายมากินด้วย เป็นสี่ รวนไปด้วยกันค่ะ แบบนี้ ถั่วที่เหลือเนี่ยค่ะ ใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ได้เลย ไม่มีปัญหา พอเราจะทำกินอีกรอบ แล้วก็เอาออกมาทำได้เลยค่ะ คือไม่ต้องแช่น้ำแล้ว เราแช่น้ำเรียบร้อยแล้วไง ใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ คือถ้าใครไม่มีใส่มะเขือเทศฝนเอาอะค่ะ มะเขือเทศฝนเอาแต่น้ำ แต่มันมีขายอยู่แล้วแหละ ไอตัวเนี้ยมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปที่เขาไว้ทำ อ่า ซอสสปาเกตตี้อะ อันนั้นน่ะใส่ได้ แต่ว่าไม่ใช่ซอสมะเขือเทศที่เอาไว้กินกับไอ้นี่นะ ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศที่เอาไว้กินกับเฟรนช์ฟรายนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะปรุงรสค่ะ ปรุงด้วยอะไร ปรุงด้วยพริกไทย เกลือ พริกไทยใส่ไปนิดนึง เกลือใส่ไปนิดนึง มีนาจะใส่คิกคิกลงไปด้วยค่ะ คิกคิกก็คือใบไทม์ป่นนั่นเอง มันจะเข้ากันกับเนื้อนะบอกเลย ใส่ลงไปหน่อยนึง ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา ผงยี่หร่า ผงยี่หร่าค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าคนตุรกีนิยมใส่ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ คือต้องเครื่องเทศจัดๆหน่อยนะ เพราะว่า เนื้อแกะเขามีกลิ่นสาบ รวนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ มีนาว่ามะเขือเทศมันน้อยไป จะเพิ่มอีกค่ะ เพิ่มอีกครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะ คือแล้วแต่ถ้าใครชอบแบบแดงมากใช่ไหมแดงมากก็ใส่มาก ชอบแบบแดงน้อยก็ใส่น้อย แค่นี้เอง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำ เติมน้ำปกติค่ะ เติมน้ำก๊อกหรืออะไรก็ได้ เติมพอคลุกคลิกเนี่ยค่ะ เติมพอให้เขาปิ่มถั่ว ปิ่มถั่วแบบนี้ ใครไม่ใช้ถั่วดิบใช้เป็นถั่วกระป๋องก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้ถั่วกระป๋องเนี่ย ใส่ไปตอนสุดท้ายนะ ใส่ไปตอนสุดท้ายของแกง ปิ่มปิ่มนิดนึง เดี๋ยวน้ำเขาจะเหือด เราจะเติมน้ำอีกได้ค่ะ เดี๋ยวปิดฝานะคะ แล้วก็ต้มไฟอ่อนๆ ไม่ต้องปิดฝาก็ได้ แล้วก็ต้มไฟอ่อนๆ จนถั่วเนี่ยค่ะเขาสุก ก็เสร็จแล้ว ต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนถั่วเขาสุกก็เสร็จเรียบร้อย ลืมบอกไปว่าเติมคนอไปก็ได้นะคะ หรือว่าเติมผงปรุงรสไปสักนิดหน่อยจะได้ถูกปากคนไทยเนาะ จะได้ถูกปากเราอะ ไม่อย่างนั้นคือมันจะออกมาเป็นรสชาติแบบไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ นี่พูดตรง ขอใส่กระดูกลงไปด้วย มีนาใส่กระดูกลงไปด้วยนะหนึ่งชิ้น เพราะว่าอยากให้ได้เป็นน้ำต้มกระดูกด้วยไงคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเป็นอาหารหน้าหนาวของคนตุรกีนะตัวนี้บอกเลย เป็นอาหารหน้าหนาวช่วยให้ความอบอุ่น เพราะว่ามันจะมีทั้งน้ำซุปต้มกระดูก แล้วก็มีทั้งถั่วนะคะ มีทั้งซอส มีมะเขือเทศอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวเราต้มไฟอ่อนๆนะ
ต้มนานขนาดไหนนะคะ ต้มแบบแล้วพี่ก็เติมน้ำไปเรื่อยๆอะค่ะ เติมน้ำไปเรื่อยๆ แต่ว่าขอให้แค่น้ำเขาคลุกคลิกแล้วก็ ถั่วนิ่มค่ะ ต้มจนถั่วนิ่มก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วแต่บ้านนะ คือชอบกินเผ็ดไงคะที่บ้าน พริกแห้งทอดค่ะ หักใส่ลงไปโลด
ใส่ลงไปอย่างเงี้ยค่ะ สัก สามสี่ เม็ด ใส่ไปเถอะค่ะ หน้าหนาวต้องกินของเผ็ด มันถึงจะเขาเรียกว่าอะไรอะ จมูกถึงจะโล่ง นี่ เสร็จแล้วค่ะ หืม แกงถั่วของเรา มีพริกด้วยเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะทำnaanแล้วนะ เพราะว่าแกงเสร็จแล้ว แกงถั่วเนี่ยค่ะ จะทิ้งไว้สักวันหนึ่งนะ ก่อนล่วงหน้านะ ยิ่งอร่อย คือเขาจะยิ่งข้นค่ะ ยิ่งข้นค่ะ เดี๋ยวเราไปทำnaanกันดีกว่า ไปค่ะ
naan ร้อนๆนะคะ กับแกงถั่วเผ็ดๆนะ โอ้ยอร่อยเข้ากันมากเลยอะขอบอกลองทำดูนะคะ อาจจะกินคู่กับโยเกิร์ตนะ จะได้ออกอินเดียนอินเดียนหน่อย naan เนี่ยนะคะ ไปดูที่ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เลยนะ เพราะว่ามีนาลงไว้ให้แล้ว ทำง่ายค่ะ บอกเคล็ดลับไปหมดเรียบร้อยแล้ว ลองทำดูมันก็จะพองแบบนี้แหละ ใครชอบแบบทาเนยนะคะ ก็ทาแล้วก็กินกับแกงถั่วไปด้วยที่มีเขาเรียกว่าอะไร ที่มีหอมใหญ่กินกันให้กลิ่นตัวออกกันไปเลย แต่ตัวนี้ค่ะมีนาไม่ได้ทากระเอ่อไม่ได้ทากระเทียมนะ เพราะว่ามันจะไปตีกับแกง เสร็จแล้วค่ะ ก็คือเสิร์ฟกันร้อนๆค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้ แกงถั่วขาวนะคะ ถ้าต้มเอาไว้ประมาณหนึ่งคืนก่อนล่วงหน้ามันจะข้น เพราะว่าถั่วเนี่ยเขาก็จะคายตัวออกมา แต่ว่าถ้ากินเลยก็อร่อยค่ะ ร้อนๆเผ็ดๆ วิธีการกินก็กินกับมือเลยนะคะ ไม่มีใครกินnaanแกงถั่วกับช้อนส้อมนะ บอกเลยตัวนี้ค่ะ ต้องกินมือถึงจะอร่อยนะ ไหนๆเราก็ทำอาหารสไตล์แขกแล้ว เราก็กินสไตล์แขกด้วยเลยค่ะ จะได้เข้ากับบรรยากาศ มันจะต้องมีพริกหน่อยกรุบกริบมันถึงจะอร่อย อย่าลืมนะคะ ใครอยากส่งการบ้านไปส่งที่ mine สะใภ้ตุรกีได้เลยที่เพจ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดไลค์นะคะ กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม กดกันด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะคะ ว่าจะลงกับข้าวอะไรอีก ช่วงนี้จะลงรัวๆหน่อยเพราะเป็นอาหารหน้าหนาวไงคะ มันจะต้องมีเมนูใหม่ๆ เป็นอาหารหน้าหนาวของตุรกีมา เป็นขนมหน้าหนาว เป็นเครื่องดื่มหน้าหนาว เป็นชา เป็นสลัดหน้าหนาวก็มีนะ สลัดผักหน้าหนาวก็มีนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
แบบนี้นะคะ